สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ ผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ มีวาสนาถึงกัน ถึงได้ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ พี่หมอจะมาในหัวข้อ random ที่ว่าคุณเตรียมตัวที่จะได้รับสิ่งนี้จากคนที่คุณรักนะคะ คือสิ่งใด พี่หมอจะใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับเหมือนเดิมนะคะ คือไพ่ Oracle 1สำรับ ไพ่ยิปซี1สำรับนะคะ เข้ามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ หากมีคนคบคนคุยคนดิวอยู่นะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น นึกถึงชื่อเขาคนนั้น และสื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวทุกท่านนะคะตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อนุญาตพี่หมอเปิดคำทำนายในครั้งนี้ด้วย ขอความรู้สึกจากเขาคนนั้นที่คุณคบอยู่ดิวอยู่นะคะ จากพลังงานไพ่ Oracle 1ใบนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรผ่านไพ่ Oracle นะคะ We need to let each other go เขาบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องปล่อยกันไปด้วยเหตุผลใดเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาขยายความจากไพ่ยิปซีนะคะ ขอพลังงานอีกใบหนึ่งค่ะ I left when I saw you with someone นะคะ เขาบอกว่าเขาจะจากไปในเมื่อเขาเห็นคุณอยู่กับคนอื่นเท่านั้นนะคะ ประมาณว่า ถ้าเขาไม่ได้เห็นว่าคุณมีใครจริงๆนะคะ เขาก็จะยังอยู่ตรงนี้ แต่เขา นะคะ อยากจะบอกคุณว่าในวันที่เขาเห็นคุณมีคนอื่น หรือการนอกใจนะคะตัวอย่างนะคะ ในวันนั้นแหละที่เขาจะเป็นฝ่ายไปเองนะคะ และเขาจะปล่อยคุณไปนะคะ โอเคนะคะ คุณเตรียมตัวได้รับสิ่งนี้จากคนที่คุณรักนะคะ คือสิ่งใดนะคะ ขอพลังงานไพ่ยิปซีนะคะ3ใบเนาะ คุณเตรียมตัวได้รับสิ่งนี้จากคนที่คุณรักนะคะ ว้าวนะคะ 4ไม้เท้าค่ะ Four Wands คือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วพลังงาน The Star ลัคนาราศีกุมค่ะ แล้วก็มี Four of Cups นะคะ โอ้โห สุดยอดพลังงานสวยมากเลยอะนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกพี่หมอขอดูใต้สำรับไปด้วยเลยเนาะ จะทำนายให้ทีเดียวเลยนะคะ พลังงานใต้สำรับ โต๊ะพี่หมอมันลื่น พี่หมอยังไม่ได้ใช้ผ้าปูโต๊ะนะคะใต้สำรับเป็นพลังงานของ Temperance นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูออกมาสูงมากนะคะ คุณจะได้รับสิ่งนี้จากคนที่คุณรักคือความชัดเจนนะคะ ความชัดเจน ความเอาอกเอาใจใส่โอกาสใหม่ การขอแต่งงาน การปรับความเข้าใจนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวในชีวิตจริงของเขานะ 80-100% สิ่งที่เขาอยากจะร่วมลงหลักปักฐานกับคุณนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นนะ เขาไม่มีทางปล่อยคุณไป ถ้าใครมีปัญหากันอยู่เนี่ย เขาจะพยายามปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ให้ความชัดเจน คุณมีเกณฑ์นะ ที่เขาจะทำให้คือ เขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนั่นหนึ่งคือความตรงไปตรงมา ความรักจริง ความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ การให้นะบ้านรถที่ดิน นะคะ อสังหาริมทรัพย์กับคุณได้ด้วยเนี่ย ใครรอการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ยดูสิเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ balance นะให้มันสมดุลเข้าหากับคุณให้มากที่สุดนะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อน หุนหันพลันแล่น แต่ด้วยความรักที่เขามีให้กับคุณ เขาอยากสร้างอนาคตร่วมลงหลักปักฐานกับคุณนะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นให้กับคุณเลยนะคะ เนี่ยจะยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คุณและเขาได้ครองรักอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนี่ยเป็นพลังงานของ การร้องขอจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเนี่ยมาด้วยแรงอธิษฐานนะคะ พลังงานคุณและเขาเนี่ยเป็นพลังงานลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ โดยเฉพาะเป็นพลังของพระแม่ธรณีนะคะ สิ่งที่คุณขอพรตรงนี้ค่ะ แล้วก็กรวดน้ำบ่อยๆนะคะ คุณจะได้รับความรู้สึกดีความรักที่มันบริสุทธิ์จากใจเลยสิ่งที่เขาจะได้จัดทำให้กับคุณเนี่ยค่ะนะพลังงานไพ่ก็มีการเตือนบอกมานิดหนึ่งนะคะว่า ให้คุณอยู่นะคะ ให้คุณโฟกัสในเรื่องของเป้าหมายชีวิตนะคะ อย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอะไรที่มันทำให้คุณลำบากใจอึดอัดนะคะ ให้คุณปล่อยวางในสิ่งตรงนั้นนะ ให้เดินหน้าต่อกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ คนรักของคุณก็อยากจะบอกด้วยว่าไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย เขาคบกับคุณเขาก็มีคุณแค่เพียงคนเดียวนะ เขาไม่ได้ต้องการที่จะหาใครมาแทรกมาซ้อนในความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ คือ อยากให้คุณเชื่อใจเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขามีใครอื่น เขามีคุณแค่คนเดียวนะ สิ่งที่คุณสงสัยทั้งหมดเขาจะพยายามทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เนี่ยดวงของคุณและเขามีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ประมาณภายใน 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยค่ะ ไม่เกินนี้นะ คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลง การได้โยกย้ายมาอยู่ด้วยกัน ใครรอการวีซ่าการเดินทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่พักอาศัย คุณจะได้รับสิ่งนั้นด้วยนะ การย้ายจากห้องเช่าไปอยู่บ้านหลังใหม่หลังใหญ่หลังโตด้วยกันนะคะเนี่ยคือพลังงานของเดือนธันวาคมก็ออกมาชัดเจนกับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ พี่หมอรู้สึกว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณอะเป็นอะไรโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนนิสัยใจคอ จากคนอารมณ์ร้อนก็เปลี่ยนมาเป็นคนที่แบบ ใส่ใจคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่เขาจะทำให้กับคุณนี่คือความชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาอันดับแรกเลยอะนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นนะเนี่ยทำงานด้านแบบเป็นนักรีโนเวทบ้านช่างทาสี เป็นช่างซ่อมรถได้ด้วยนะคะ หรือเป็นนักร้องนักดนตรีทำงานด้านนวดสปานะคู่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่ผิวขาวผิวสองสีได้หมดเลยนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรจริงจังจริงจังมากๆเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ คุณไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขาจะเทคุณแล้วไม่มีความสถานะความชัดเจนให้กับคุณ แต่เขาไม่ได้คิดสิ่งนั้นอย่างแน่นอนนะคะ เขาจะทำให้กับคุณเนี่ยให้ได้รับสิ่งที่คุณปรารถนานะ ที่คุณคิดว่าเขาจะเทคุณหรือเปล่า เขาจะไม่สนใจหรือเปล่า คุณอาจจะร้องขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุณแบบคิดว่าจะไม่ได้รับสิ่งตรงนั้น แต่พี่หมอเชื่อเลยว่าคุณได้รับแน่นอนเห็นไหมคะ เนี่ย คุณโฟกัสเลยค่ะ เนี่ยสนใจในสิ่งใหม่ที่คุณจะได้รับนี้คุณจะได้รับจริงๆด้วย คุณ manifest แบบไหนคุณจะได้รับแบบนั้นเลยค่ะ คือพลังงานสิ่งที่คนรักของคุณอยากจะบอก พี่หมอ ขอเพิ่มเติม สำรับนี้อีกใบอีกสำรับหนึ่งนะคะว่านะ เวลามันยังเหลืออยู่ โอ้โหไพ่กระเด็นออกมาเป็นไพ่ที่ดีมาก ค่อยดูจะออกมาไหม นะคะว่า พลังงานไพ่เนี่ยค่ะ ขอ confirm 3ใบนะ พลังงานสั่นสะเทือนมากเลยค่ะคุณเตรียมตัวได้รับสิ่งนี้นะคะจากคนรักของคุณได้เลยขอ3ใบค่ะ สิ่งที่เขาจะทำให้กับคุณชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะคือสิ่งใด ว้าวจริงๆด้วยค่ะ ความชัดเจนนะคะเนี่ยตรงสเปคตรงใจทัศนคติจะปรับเปลี่ยนทุกอย่างต่อไปนี้คุณจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะคะ Queen of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็นะคะเป็น Page of Swords ค่ะเด็กถือดาบค่ะแล้วก็พลังงานของโอ้โห9เหรียญธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ธาตุดินได้ด้วยนะคะเขาจะ ทำทุกอย่างให้คุณเป็นมาดามนะคะทำให้คุณมีความสุขที่สุดในชีวิตของเขาเลยอะค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผ่านการแต่งงานมาแล้ว single mom single dad นะคะคุณจะได้อะไรที่ถูกตาต้องใจเนี่ยมีเกณฑ์การเปย์บ้านทรัพย์สมบัติโอ้เปย์เงินเปย์ทองรับผิดชอบชีวิตของคุณมากมายเลยค่ะคนคนนี้เขาจะเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนี่คือพลังงานของนะผู้ที่เกิดวันจันทร์ในธาตุดินมังกรพฤษภกันได้ด้วยเนี่ยคุณเตรียมเป็นมาดามนะเป็นคนคอยเก็บเงินเก็บทองเขาจะหาเงินหาทองมาให้กับคุณให้ความชัดเจนให้กับคุณให้ความสุขสบายใจแก่คุณนะคะคือพลังงานเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะเขาจะทำให้คุณมีชีวิตที่สุขสบายในบั้นปลายชีวิตนะเป็นเจ้าสาวเป็นเจ้าบ่าวในชีวิตของเขาที่เพียบพร้อมไปด้วยเงินทองสมบัติบ้านรถที่ดินสิ่งที่เขาจะหามาให้กับคุณนะคะเป็นคนใจดีใจกว้างมากเลยค่ะเนี่ยใครรอเกณฑ์ support ทั้งเรื่องของการเงินการเปย์เขาเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยค่ะคุณไม่ต้องคิดกังวลนะคะว่าคุณจะได้รับหรือไม่คุณได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอนด้วยความที่คุณเป็นคนคิดดีทำดีพูดดีแล้วก็ใส่ใจเขาเป็นคนที่จริงใจกับเขามากๆค่ะเขาไม่ได้ต้องการอะไรเลยเขาต้องการคนที่ทำให้เขาเชื่อใจไว้ใจได้มากที่สุดนะถ้าคุณทำให้คนคนนี้เชื่อใจไว้ใจได้ว่าคุณรักเขาเพียงแค่คนเดียวนะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมไม่ผิดศีลข้อ3คุณจะได้รับสิ่งนั้นแบบมากมายมหาศาลนะคะล้นหลามเลยอะค่ะนะพลังงานของ6เหรียญคือเงินทั้งนั้นเลยนะคะพลังงานของดูสิจะได้รับโอกาสใหม่สิ่งใหม่เขาขอแค่ว่าคุณมีเขาแค่คนเดียวไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามานะคะเขาจะทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดอะไรที่คุณเจ็บปวดเสียใจ move on ไม่ได้เขาจะทำให้คุณลืมสิ่งนั้นเลยทีเดียวนะคะดูสิพลังงานของธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ด้วยนะคะคุณจะพ้นจากเรื่องของวิบากกรรมความเจ็บปวดเสียใจรักแทรกรักซ้อนรักสามเศร้าถ้าคุณถือปฏิบัติตรงนี้ได้คุณจะได้รับสิ่งดีๆมาให้กับเขาแน่นอนเขาต้องการแค่ความจริงใจนะคะเห็นไหมคะความตรงไปตรงมาลัคนาราศีตุลเขาต้องการแค่นี้เขาจะทำให้กับคุณเลยคนคนนี้ต้องการที่จะมั่นหมายแต่งงานนะคะจดทะเบียนสมรสให้กับคุณด้วยเขาเป็นคนที่รักใครรักยากนะแต่ถ้าเขาได้เลือกแล้วก็จะทำให้คุณ ได้รับสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดในเรื่องของความรักแฟร์กับคุณมากเลยค่ะไม่เอาเปรียบคุณนะคนคนนี้ค่ะเป็นพลังงานที่แบบ นะรักใครรักยากแต่ถ้ารักแล้วไม่นอกกรอบไม่นอกลู่นอกทางเป็นคนที่จริงใจซื่อสัตย์ระดับหนึ่งเลยอะค่ะเขาต้องการให้คุณซื่อสัตย์และจริงใจกับเขาเช่นกันนะคะไม่ต้องการอะไรมากมายเลยค่ะคนคนนี้เขาจะทำทุกอย่างให้กับคุณแน่นอนเลยนะคะโอ้โหคนที่พลังงานดีมากเลยว้าวเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ2เหรียญ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วยนะคะ เป็นคู่ที่ infinity เป็นคู่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะ คนคนนี้เขาจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างจากใจของเขาเลยค่ะ ทั้ง 4 ห้องหัวใจ เขาจะมีให้กับคุณแค่เพียงผู้เดียวนะคะ เขาจะให้ความรักความจริงใจ ความดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะ นี่คือ